ออกยังพี่ติ พี่ติออกหรือยัง ยัง เนี่ยได้เดี๋ยวพี่จะเริ่มเลย
อ้าวมาสมาชิกมาเลย ได้เลยได้เลย เช็คดูหน่อยดิ เอาละ เดี๋ยวเราอธิษฐานจิตกันสักหน่อยไหม นะ ว่าตามหลวงพี่เนาะ เราก็นึกถึงบุญที่ได้ หล่อเทียนพรรษา บูชาพระรัตนตรัยนะ ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมใจกัน หล่อเทียนพรรษา เพื่อบูชาพระรัตนตรัย ด้วยบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา ในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีศรัทธามั่นคง ในพระรัตนตรัย ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ให้เจริญด้วยความมั่งคั่ง ดังอภิอัครมหาเศรษฐี มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สามารถสร้างบารมีได้ อย่างสะดวกสบาย มีดวงปัญญาสว่างไสว มีญาณทัศนะกว้างไกล มีดวงตาสุขใส ทั้งมังสจักษุ ทิพยจักษุ ปัญญาจักษุ สมันตจักษุ และธรรมจักษุ ได้รู้แจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้สมความปรารถนา ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วยดี มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกประการเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ สำเร็จสมปรารถนาทุกอย่างเนาะ เบลอามี่เอาเลยอธิษฐานจิตแล้วก็หล่อเทียน เอาเลยลุยเลยเนาะ อู้ระวังระวัง
ต้องให้มันลงล็อกมัน เอา
<laughs>
หล่อได้เลยทั้งสามอันเลย
สุดยอดสุดยอด ลุยเลยเนาะ เอาละสำเร็จทุกอย่าง สาธุสาธุมีบุญเยอะๆใช่
เข้าพรรษาเร็ว ยังหายใจเลยรอบนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
แต่
คือ
ปีหน้าก็รออีกรอบ
ยังไม่ทันได้หายใจ
ใช่ อะไรฮะมัน สุดยอด
ไม่ต้องมีแถวสองนะ
ใช่ใช่
ได้รับได้อยู่
ไม่ถ้ารับหมดนี่3แถวแน่เลยอะ เอาเลย เอาเลยนะ เอาละ ให้พวกเราทุกท่านมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้มีธรรมะใสสว่างสมบัติไหลมาเทมา คิดสิ่งใดในสิ่งที่ดีสมปรารถนาทุกประการเทอญ สำเร็จสมปรารถนาเนาะ
ยกสายตา
มีบุญเยอะๆเจอกันเจอกัน
สาธุสาธุ โหเร็วรวดเร็ว ได้กับจานยังเนี่ย
ไม่ <laughs> เป็นไร
ตอนนี้ยุ่งเหยิงเหลือเกิน
สาธุอนุโมทนาบุญจาน
สนุกสนาน
ครับ มีใครขึ้นมาคุณติขึ้นมาอีกเนาะ
ได้ได้เดี๋ยว
เชิญรอบสองพูดรอบสอง
ได้นะเดี๋ยว
อาสาฬหบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงปฐมเทศนาชื่อ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แด่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน นับเป็นการบังเกิดขึ้นครั้งแรกของพระสงฆ์สาวก เป็นเหตุให้ พระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์ เนื่องในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8
อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตรรัตน์ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้ว แก้วสามประการ
โลกมืดมนอนทการยาวนานนับล้านโกดปี
ไร้ผู้เปี่ยมบารมี ช่วยชี้หนทางสว่าง
ท้องฟ้ายามราตรี ไม่มีแสงจันทร์เพ็ญส่อง เวไนยสัตว์ลอยล่อง ในห่วง วัฏสงสาร อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตรรัตน์ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้ว แก้วสามประการ
จวบจนอาสาฬหมาทวยเทพนพหัตถ์สาธุการ
องค์พระพิชิตมารส่องธรรมสว่างกลางใจ
แสดงพระธรรมจักร เป็นหลักพระศาสนา มัชฌิมาปฏิปทา ส่องทาง กระจ่างภายใน อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตรรัตน์ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้ว แก้วสามประการ
ท่านพระอัญญาโกณฑัญ ผู้รัตตัญญู
ได้ตรัสรู้ตามเป็นพระโสดาบัน โลกธาตุลือลั่น สนั่นไปทั่วภพสา
ขอน้อมนมัสการ องค์ พระรัตนตรัย อาสาฬหบูชา ขอเชิญท่านมา ปฏิบัติบูชา ตลอดพรรษา อาสาฬหบูชา ขอเชิญท่านมา
ปฏิบัติบูชาตลอดพรรษา บูชาพระรัตนตรัย
อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา
วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนด3 เดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรม1 ค่ำเดือน 8จนถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 11โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่ มีเหตุจำเป็น
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศาสตร์ตลอดไตรมาสอยู่จำพรรษา บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญา
แสวงหา ธรรมกายในกลางกายตนพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาท
ใจไม่คลาดจากศูนย์กลางกายในทุกแห่งหน จำพรรษาน้อมพระไว้ในกมล นี่แหละทางหลุดพ้นวังวน
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา
เข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรม เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตรไม่ขาดแม้เพียงวันเดียว รักษาศีลนั่งธรรมะ วันพระศีลแปดแน่นเหนียว
อบายมุขไม่ข้องไม่เกี่ยว มุ่งมั่นใจเหนียวพระนิพพาน
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม